สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐลงนามในคำประกาศเพื่อออกคำสั่งป้องกันไม่ให้ผู้อพยพที่ขอลี้ภัยเข้ามาหลังจากที่จำนวนการข้ามแดนอย่างผิดกฎหมายตามแนวชายแดน 1,800 ไมล์ทำลายสถิติใหม่ในช่วงของการบริหารประเทศโดยรัฐบาลของนายไบเดนโดยมีตัวเลขระบุว่าตัวเลขของผู้ลี้ภัยที่อพยพเข้ามายังสหรัฐแตะที่ 10,000 คนในวันเดียวส่งผลให้พรรครีพับลิกันพรรคฝ่ายตรงข้ามโจมตีอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่การหาเสียงของคู่แข่งอย่างอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งมุ่งเน้นไปที่ข้อความต่อต้านคนเข้าเมืองเพราะมีการสัญญาว่าหากได้เป็นประธานาธิบดีจะเนรเทศคนหลายล้านคนและเสริมกำลังชายแดนให้เข้มงวดมากยิ่งขึ้น ถึงแม้ว่ามาตรการที่ประธานาธิบดีโจไบเดนจะออกมาเพื่อระงับการเข้ามาของผู้อพยพได้แต่ผู้อพยพจำนวนมากต่างไม่ลดละความพยายามที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่สหรัฐท่ามกลางความร้อนที่พุ่งสูงถึง 40 องศาเซลเซียสและอุปสรรคต่างๆที่ทางการได้ขัดขวางเพื่อไม่ให้ผู้อพยพเข้ามายังสหรัฐได้ อย่างไรก็ตามผู้อพยพหลายคนต่างมีความทนทุกข์ทรมานเจอการคุกคามและภัยพิบัติทางเศรษฐกิจทุกประเภทจากประเทศต้นทางส่งผลให้การพาครอบครัวเดินทางเข้าสู่สหรัฐเป็นจุดมุ่งหมายและหนทางสุดท้ายที่ผู้อพยพเหล่านี้จะสามารถพึ่งพิงและได้รับการช่วยเหลือจากทางการได้